การครบรอบ ห้าสิบ ปี สงครามเวียดนาม ฝนเหลือง หรือ Agent Orange ฝันร้ายที่ยังคงอยู่ ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้น การนำสารเคมีมาใช้เป็นอาวุธในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามแบบจริงจัง ก็ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งข้อดีของอาวุธเคมีนั้น สามารถโจมตีได้คราวละมากๆในพื้นที่ที่กำหนด แถมยังสามารถซอกซอนเข้าไปได้ในทุกมุมที่อากาศเข้าถึง จึงเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะเรียกใช้คำว่าขี้โกงก็ได้ จึงทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม องค์การสหประชาชาติจึงออกกฎอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมี ออกมาเพื่อห้ามไม่ให้มีการนำมาใช้ในสงคราม แต่ถ้าย้อนกลับไปอาวุธเคมีที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายในหลายสมรภูมิรบนั้น วันนี้จะพาไปรู้จักกับอาวุธเคมีที่สร้างปัญหาให้กับประชาชนมากจนถึงทุกวันนี้ แม้จะถูกไปใช้งานแล้วกว่า ห้าสิบ ปี อาวุธชนิดนี้มีชื่อว่าฝนเหลือง หรือ Agent Orange ต้นกำเนิดของฝนเหลืองนี้มาจากสารเคมีที่ถูกผลิตออกมาเพื่อใช้ในการเกษตร โดยนำมาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตถั่วเหลืองของเกษตรกรชาวอเมริกา นอกจากนี้ยังสามารถใช้กำจัดวัชพืชเพื่อให้ใบไม้ร่วงจนหมด ค่อยๆเหี่ยวแห้งตาย และยังสามารถทำอันตรายต่อมนุษย์โดยการซึมเข้าทางผิวหนัง ด้วยสเปคที่ร้ายขนาดนี้ มันจึงเหมาะที่จะนำมาใช้เป็นอาวุธเคมีได้เป็นอย่างดี โดยทางกองทัพสหรัฐได้นำไปวิจัยต่อ และส่งมันไปโจมตีในสงครามเวียดนาม ทำไมอเมริกาต้องใช้อาวุธเคมี สิ่งที่คอยก่อกวนกองทัพอเมริกาในสงครามครั้งนี้ก็คือ ความสามารถในการหลบซ่อนตัวของทหารเวียดนาม ที่ใช้ความได้เปรียบในภูมิประเทศที่เป็นป่าทึบ และขุดโพรงใต้ดิน ทำให้การโจมตีทางอากาศเป็นไปได้ยาก เพราะต้นไม้บดบังทัศนวิสัย อาวุธต่างๆ เช่น ระเบิดนาปาล์ม ระเบิดฟอสฟอรัส จึงถูกนำมาใช้เพื่อการโจมตีแบบซอกซอน รวมไปถึงฝนเหลือง อเมริกาถือว่าเป็นประเทศที่มีคติที่ว่า ถ้าเพื่อทำลายเป้าหมาย ต่อให้เผาป่าทั้งป่า เพื่อไล่หนูตัวเดียวก็สามารถทำได้ ฝนเหลืองจึงถูกนำมาใช้กับการนี้ กองทัพสหรัฐจึงนำเข้าฝนเหลืองเข้ามาใช้กับเวียดนามกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านลิตร โดยมีเป้าหมายในการทำให้ป่าทึบ สามารถที่จะมองลงมาผ่านอากาศยานได้ การโปรยฝนเหลืองของทหารอเมริกัน ใช้ทั้งเฮลิคอปเตอร์ และเครื่องบินลำเลียงโปรยลงพื้นที่กว่า สิบสองล้านห้าแสนไร่ ซึ่งมันก็ได้ผลกับบริเวณที่เป็นป่า ที่ถูกฝนเหลืองโปรย ใบไม้ต่างร่วงลงพื้นจนกลายเป็นต้นไม้โขนแทบทั้งป่า แต่ผลกระทบมากกว่าที่คิดไว้ จนเป็นความอัปยศ ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างได้รับผลกระทบจากฝนเหลืองที่สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ ผ่านทางผิวหนังและระบบทางเดินหายใจ หากมนุษย์ได้รับเข้าไปส่งผลทันทีทำให้ปวดแสบปวดร้อนทางผิวหนัง พุพองเหมือนถูกไฟไหม้ ยิ่งถ้าได้รับเกินกว่าร่างกายจะรับไหวนั้น ทำให้เกิดอาการชักกระตุก ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และอาจทำให้เป็นอัมพาตหรือสมองพิการได้ทันที หลังสงครามสิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้ของอเมริกา ฝนเหลืองที่โปรยไปแล้วนั้นยังไม่หมดฤทธิ์ สารพิษที่อยู่ยังคงตกค้างอยู่ในดิน ในน้ำ และในตัวของผู้คนที่ได้สัมผัส เด็กๆจำนวนมากที่เกิดหลังสงครามเวียดนาม ร่างกายพิกลพิการ เนื่องจากแม่ของพวกเขาเคยถูกฝนเหลือง ยังไม่รวมถึงหญิงที่ตั้งครรภ์ บ้างก็แท้งลูก ทารกตายในครรภ์บ้าง ซึ่งจำนวนของผู้ที่ได้รับผลกระทบฝนเหลืองนั้นมีมากกว่าล้านคน ผลกระทบจำนวนนับล้าน ยังคงทุกข์ทนอยู่กับสิ่งที่เกิดจากอดีต และยังไม่สามารถหาตัวผู้รับผิดชอบต่อผู้เคราะห์ร้ายนี้ได้ การต่อสู้ทางศาลล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่อาจจะเอาผิดใดๆต่อรัฐบาลสหรัฐได้ และบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องก็ยังคงลอยนวล ไม่ได้มีแต่ชาวเวียดนามเท่านั้นที่ล้มป่วย หรือทุพพลภาพ หากยังรวมถึงทหารผ่านศึกชาวอเมริกันจำนวนมากอีกด้วย ที่สัมผัสกับสารชนิดนี้ ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนคนนับพัน ที่ยังคงขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลในการเยียวยาและบำบัด ยังไม่มีใครหรือหน่วยงานใดสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ครบถ้วนทั้งหมด แม้กระทั่งการโปรยจากเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่มีการบันทึกเป็นจำนวนมาก การศึกษาโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวเวียดนาม และด้วยความร่วมมือกับหน่วยงานสิ่งแวดล้อมรัฐบาลสหรัฐ ในระยะหลังๆนั้น รวมทั้งการศึกษาโดยหน่วยงานอิสระและองค์กรระหว่างประเทศพบว่า ปัจจุบันเวียดนามยังมีสารไดออกซินตกค้างอยู่ในหลายพื้นที่ ทั้งในดิน ลำธาร ลำห้วย รวมทั้งในผืนนา และยังพบว่าสนามบินอย่างน้อยอีกหกแห่งที่เคยเป็นฐานทัพอากาศของสหรัฐในช่วงสงคราม และใช้เป็นแหล่งจัดเก็บหรือเป็นแหล่งแจกจ่ายสารพิษ ยังคงมีสารเคมีตกค้างมากมาย จนเกินขีดอันตรายปกติไปมาก ยังไม่มีผู้ใดหรือหน่วยงานใดที่ทราบแน่ชัดอีกเช่นกัน ว่าผู้ได้รับผลกระทบทางสารพิษนี้จำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งในเวียดนาม รวมทั้งในสหรัฐ แต่การศึกษาโดยมีทีมนักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย นครนิวยอร์ก ประมาณการว่าเมื่อครั้งที่สหรัฐนำไปโปรยนั้นตามรายทางที่โปรยลง มีชาวเวียดนามอาศัยอยู่ราวๆ สี่ล้านแปดแสนคน และมีทหารของกองทัพรัฐบาลเวียดนามใต้ในอดีต เวียดกง และทหารเวียดนามเหนืออีกราวหนึ่งล้านคน ได้รับสารพิษโดยตรง หลายปีมานี้ มีความพยายามฟ้องร้องเรียกค่าชดเชยจากผู้เกี่ยวข้องมาหลายครั้ง แต่ยังไม่เคยประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม ประชามติในสหรัฐเอง ต่างต้องการที่จะเห็นรัฐบาลสหรัฐให้การเยียวยาผู้ต้องสงสัยจะได้รับผลกระทบ ทั้งทหารผ่านศึกอเมริกันเอง รวมทั้งเหยื่อในเวียดนาม ภาพต่อไปนี้เป็นผลงานของมิสเตอร์ดาเมีย ซาโกลี ช่างภาพของสำนักข่าวรอยเตอร์ ภาพทั้งหมดนั้นถ่ายในช่วงเมษายนปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด จากหลายแหล่งที่เคยเป็นดินแดนเวียดนามใต้ในช่วงสงคราม เป็นภาพชุดที่สมบูรณ์ที่หลากหลายที่สุด ผู้เป็นแม่อาบน้ำให้ลูกชายที่พิการ ในช่วงของสงคราม ผู้เป็นพ่อเป็นพลปืนต่อสู้อากาศยาน และอาศัยอยู่ในย่านนั้นตลอด เป็นย่านที่เป็นเขตปลอดทหารที่สหรัฐโปรยฝนเหลืองลงมาอย่างหนาแน่น บุตรชายทั้งสองคนเกิดมาพิการและมีปัญหาด้านสุขภาพ ญาติกล่าวว่าเป็นผลพวงจากผู้เป็นพ่อที่ได้รับสารพิษ ภาพต่อมาเป็นภาพเพื่อนสนิทที่เล่นกันอยู่ เกือบจะเป็นสัญลักษณ์ของเด็กๆที่ได้รับผลกระทบจากฝนเหลือง ภาพของเธอถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก น้องคนขวากำลังเล่นอยู่กับเพื่อนสนิทที่เป็นใบ้และหูหนวก บิดาของเธอทั้งคู่เป็นทหารในช่วงสงครามและได้สัมผัสฝนเหลือง เด็กน้อยวัย สิบสอง ปีผู้นี้กำลังทานอาหารโดยเจ้าหน้าที่คอยป้อนที่หมู่บ้านสันติภาพ ทั้งพ่อและแม่รวมถึงปู่ของน้อง เคยปนเปื้อนฝนเหลืองของสหรัฐ ทั้งหมอและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขต่างเชื่อว่าสารพิษจากสงครามเป็นเหตุของอาการป่วยและไม่สมประกอบของเด็กผู้นี้ เหยื่อฝนเหลืองในเวียดนามและต่างประเทศ รวมทั้งญาติญาติกับตัวแทนได้ร่วมกันเป็นโจทก์ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากกลุ่มบริษัทดาวเคมิคอลและบริษัทมอนซานโต ซึ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเคมียักษ์ใหญ่ในสหรัฐกับอีกเกือบ สามสิบ บริษัท ซึ่งเป็นผู้ผลิตสารพิษร้ายแรงนี้ โจทก์ระบุในคำฟ้องว่าทั้งๆที่ตระหนักดีว่าสารเคมีที่ผลิตขึ้นมานั้นมีพิษร้ายแรงต่อมวลมนุษย์และสิ่งมีชีวิต บริษัทเหล่านี้ก็ยังคงผลิตและส่งสารเคมีร้ายชนิดนี้ให้แก่กองทัพสหรัฐ ศาลชั้นต้นได้ตัดสินคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ระบุว่าผู้เสียหายไม่มีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากบริษัทผู้ผลิตสารเคมี จึงทำให้มีการดำเนินคดีเข้าสู่การพิจารณาของศาลอุทธรณ์กลาง คำฟ้องยืนยันว่าสารสีส้มหรือฝนเหลืองนั้นได้ทำให้ชาวเวียดนามนับล้านล้านคนล้มป่วย และส่งผลให้ทารกเกิดมาพิการ ผู้ที่ได้รับสารพิษจำนวนมากป่วยเป็นมะเร็ง รัฐบาลสหรัฐได้ยืนยันจุดยืนเดิมที่ว่ายังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดๆที่พิสูจน์ได้ว่าการล้มป่วยของผู้คนตามที่โจทก์ร่วมกันฟ้องนั้นมีความสัมพันธ์โยงไปกับสารสีเหลืองที่สหรัฐโปรยลงในเวียดนามตั้งแต่ครั้งสงคราม เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บริษัทอุตสาหกรรมเคมีหลายแห่งรวมทั้งดาวเคมิคอลและมอนซานโตได้ตกลงจ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ให้แก่ทหารผ่านศึกสหรัฐที่อ้างว่าฝนเหลืองได้สร้างปัญหาสุขภาพให้พวกเขาเหล่านี้ ทหารผ่านศึกจากสงครามเวียดนามในนิวซีแลนด์ ในออสเตรเลีย และเกาหลีใต้ ต่างได้รับเงินชดเชยจากผลกระทบนี้ แต่กับทหารผ่านศึกชาวเวียดนาม หรือแม้แต่ชาวเวียดนามเอง ก็ไม่มีคนไหนเลยที่ได้รับเงินชดเชยดังกล่าว